สวัสดีครับ คนดู แล้ววันนี้เราก็จะมา เปิดกล่องสุ่มกันนะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง สุ่มมันลี่สุ่มมันลี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่100%นี่ผมอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ทั้งหมดเลย มาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหน มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ secret หรือเปล่า มีตั้ง1 2 3 4 4ตัว มาเปิดเลย เดี๋ยวผมหลับตานะ ตัวอะไรครับทุกคน คนดู ลืมตาอยู่สักพักหนึ่ง เฮ้ย มีป่ะ มีไหม ช่วยผมดูหน่อย ไม่มี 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 มี secret ครับ ใช่ secret มา เรามาดูตัวพวงกุญแจเลยครับ นี่นะครับพวงกุญแจ ชื่อ มา เสร็จแล้ว กล่องหนึ่งเดี๋ยว ตั้งไว้ข้างๆก่อน อึ๊บ กล่องที่สอง Toys Box 10 บาท มีของเล่นมากมายในกล่อง ถ้าได้พวกนี้เจ๋ว โอ้ เครื่องเล่นเกม เครื่องเล่นเกม เหมือนเครื่องจับเวลาเลย แบบนี้คือแจ๋วนะ นี่ดูจำไว้ ดูเอาไว้ จำเอาไว้ ว่ามันจะได้อะไรกันแน่ เปิดออกมา อ้าว เอ้ย คุ้มคุ้มอันนี้ อุ๊ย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  อันต่อไป สเตโกโนซอรัส อันนี้เก่าๆนะ อัน ที่สามมัน อะไร อ๋อ คนดูทุกคน ดู นี่นะครับ อันที่สามผ่านไปต่อไป อันที่สี่ ฮะ ตึงจัดนะครับ นี่นะครับ เป๊ะตรงปกเลยครับ นี่นะครับ หน้ากล่องเป็นหุ่นยนต์แกะออกมาได้อุลตร้าแมนนะครับ เยี่ยมยอด จะไม่ซื้ออันนี้ต่อไปดีไหมเนี่ย ในกล่องก็เราจะเหลือประมาณนี้ เห็นไหมครับ เหลือเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นรถ ผมได้มันมาในราคาประมูล 50 สตางค์ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหน ไม่เป็นไร อีกสักรอบ เดี๋ยวเราจะ ใส่กล่องนะครับ อันต่อไปอันที่3เปิด โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นร้อยอันนี้20 บาทนะครับอันนี้10 บาทอันนี้15 บาทอันนี้20 บาทได้ขนาดนี้ สุดยอดจริงๆดูดีมาก ดูกล่องนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าผู้หญิงดูในคลิปเปิดกล่อง สุ่มกล่องสุ่ม อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่เอาไว้สูบลมยางให้เป็นตัวนี้ นะฮะ Power Ranger สี่ตัวสี่ตนนะครับ อันดับมา ว้าว เดี๋ยว ใครเห็นหน้านั้น มาเดี๋ยวเราจะเปิดอันต่อไปเลย ปึ๊บ อันที่นี้เดี๋ยว เอาวางไว้ เราจะมาเปิด เปิดไหนก่อน เปิดไหนก่อนดี อันนี้แล้วกัน ทุกคนว่าได้ตัวไหน1 2 3 4 5 6เปิดเลยอย่ารีรอช้า ปุ๊บ ไม่มีมือมีรูที่มือนะตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับชิ้นส่วนนะครับหลุดยากนะครับดูก็หัวก็ประมาณนี้คือบิดยังไงก็ไม่หลุดนะครับแล้วตัวละครก็เลท ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับอันนั้นหัวช่างมันเดี๋ยวจะมาดูตอนมันถอดผม หล่อไหมครับนี่คุณดู น่ากลัวไหม หรอ น่าจะหล่อนกว่าแอนนาเบล อุ้ยข้างในยังมีไมโครโฟน อันนี้อะไรใครเหรอ ยิ่งยงยอดบัวงามเหรอ อันต่อไป ปลาบูเบี้ยวนะครับอันนี้เบี้ยวปะแถมปะเปี้ยวมาด้วยหรือเปล่า มีตัวเดียวเรียวๆเลย ชื่อ ดี หน้าตาก็จะหล่อนๆหล่อๆเฟี้ยวๆ เคียวเกี่ยวข้าวประมาณนี้ เอ้ยอุ๊ย อ่ะคนดูเดี๋ยวมาดูต่อไป กันเลยนะ มาเริ่มดูกันเลยไม่ใช่เริ่มนะเริ่ม ค่อนข้างผิดหวังกันไหมคนดู โอ้ มาดูเดี๋ยว ให้คนดูดูกล่องสุ่มรวมๆรวบรวม ฮึบ ก็มันก็ยังมี ไม่อีกนะครับประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้แค่นี้นะครับคนดู ผมอยากจะถามคนดูว่าตัวเนี้ย เป็นยังไงบ้างคนดู ใจเย็นใจเย็น โทษครับ เอ้ยอย่าดิ้น มึงดิ้นนักนะมึง มาคนดูเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอแป๊บหนึ่ง คนดู สำหรับวันนี้ก็ยังไม่ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต่อข้างนอกเลย